ช่วงปรับก่อนป่วยค่ะ แนะนำ หก กิจกรรมบริหารมือที่สามารถหาอุปกรณ์ได้เอง ง่ายๆที่บ้านนะคะ มาเรียนรู้พร้อมกันกับคุณพักค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพักคะวันนี้มี หก กิจกรรมบริหารมือ
ใช่ค่ะ
สามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆได้ที่บ้านซึ่งมองดูแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็หาง่ายจริงๆเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าแต่ละอุปกรณ์ใช้ยังไงบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
เริ่มจากอุปกรณ์แรกเลย
โอเคค่ะ อุปกรณ์แรกของเรานะคะ ก็เป็นกระดาษ เอ สี่ ที่ใช้แล้วที่บ้าน หรืออาจจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นผ้า จะเป็นผ้าเช็ดหน้า หรือว่าผ้าอะไรก็ได้ที่เรามีเหลือที่บ้านค่ะ
ค่ะ เราใช้ยังไงคะ
อ่า วิธีการใช้ของอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือในกลุ่มของการงอนะคะ ก็จะวางกระดาษไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ขยำเข้ามาในอุ้งมือของเราค่ะ อ่า มันจะช่วยการขยับของนิ้ว แล้วก็การจัดการกำลังกล้ามเนื้อ เพราะว่ากระดาษก็มีแรงต้านในการกำมือเหมือนกันค่ะ แน่นอนว่าถ้าเกิดบ้านไหนที่รู้สึกว่าการหากระดาษเป็นเรื่องที่ยาก การหาผ้าอาจจะง่ายกว่า อาจจะใช้เป็นผ้าเช็ดตัว อ่า ผ้าเช็ดตัวคิดว่าทุกท่านน่าจะมีที่บ้านใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็จะวางผ้าเหมือนกันเลยค่ะ วางไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ค่อยๆขยำเข้ามาในมือของเราค่ะ ครบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เป็นการฝึกบริหารการเคลื่อนไหวของนิ้วมือของเราค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้อาจจะใช้ประเมินตัวเองได้ด้วยนะว่าเรามีแรงกำหรือเปล่านะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
บางคนขยำกระดาษมือซ้ายมือขวาเนี่ยกำได้ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นเรื่องปกติไหมคะที่กล้ามเนื้อมือสองข้างจะมีแรงไม่เท่ากัน
เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าเรามีมือข้างที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัด มือข้างที่ถนัดเราจะใช้มือค่อนข้างบ่อยกว่า ดังนั้น กล้ามเนื้อมือก็จะแข็งแรงมากกว่า ถ้ายกตัวอย่างเป็นก็คือเป็นนักเทนนิสค่ะ แขนข้างที่เขาใช้ตีบ่อยๆค่ะ จะมีความยาว แล้วก็ขนาดของกล้ามเนื้อเยอะกว่าแขนข้างที่ไม่ได้ตีประมาณนี้ค่ะ ในทางเดียวกันเลยก็คือแขนที่เราไม่ถนัดอย่างเช่น คนส่วนมากจะไม่ถนัดมือซ้าย กล้ามเนื้อที่อยู่ในมือซ้ายก็จะค่อนข้างเป็นไปอ่อนแรงหรือว่าไม่ได้กำได้แรงมากเท่ากับมือขวาค่ะ
อ่อนแรง อืมเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องฝึกความแข็งแรงของมือซ้ายเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เผื่อว่ามันเป็นกล้ามเนื้อทดแทนเนาะ
ค่ะอ่าอุปกรณ์ที่สองค่ะ
ใช่ อุปกรณ์ที่สองก็คือเป็นเม็ดถั่วค่ะ ที่อยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดท่านบ้านไหนที่ไม่มีเม็ดถั่ว อาจจะใช้เป็นเหรียญบาทแทนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อุปกรณ์นี้จะแนะนำก็คือจะเป็นการจัดการกับวัตถุภายในมือของเรา หรือว่า in hand manipulation นะคะ วิธีการก็คือเราจะมีของที่อยู่บนโต๊ะค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเอาออกมาจากถ้วยจะได้เห็นชัดๆนะคะ วิธีการก็คือการหยิบของเข้ามาอยู่ในอุ้งมือของเรา
ค่อยๆเก็บทีละเม็ดนะคะ
ใช่ ค่อยๆเก็บ เป็นการใช้กล้ามเนื้อที่เล็กลงไปอีกเป็นการผสมผสานระหว่างกล้ามเนื้อที่นิ้วของเราแล้วก็กล้ามเนื้อที่อุ้งมือของเราในการขยับเก็บของเข้ามาในมือ นอกจากที่เราจะเก็บแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยด้วยนะคะแล้วก็จะปล่อยของทีละชิ้น อ่า เนาะเพราะว่าผู้ป่วยบางคนนะคะที่อาจจะใส่เฝือกมาหรือว่าเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทำให้การขยับที่กล้ามเนื้อพวกนี้ค่ะมีอาการอ่อนแรงแล้วก็ทำให้ ความยากลำบากของการเก็บการหยิบพวกนี้ค่ะมันลดลงดังนั้นฝึกพวกนี้ค่ะจะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
ต่อไปกิจกรรมที่สามค่ะ
กิจกรรมที่สามค่ะเป็นกิจกรรมที่ใช้แก้วที่มีที่บ้านนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแก้วที่เป็นแก้ว เป็นแก้วใสอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแก้วเซรามิกข้อควรระวังก็คือระวังแตกนิดนึงเนาะวิธีการของเราค่ะในกิจกรรมนี้ก็จะเน้นการฝึกการคว่ำหงายมือ เนาะการคว่ำหงายมือใช้ในชีวิตประจำวันของเราโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการตักช้อนขึ้นมาทานก็จะเป็นการหงายมือขึ้นมาหรือว่าการบิดยาสีฟันก็อาจจะมีการคว่ำแปรงใช่ไหมคะแปรงก็จะมีการคว่ำหงายมือโดยตลอดอยู่แล้ว สำหรับผู้ป่วยบางคนที่ใส่เฝือกเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่มีความคล่องแคล่วของมือลดลงก็แนะนำเป็นกิจกรรมนี้ค่ะวิธีการของการใช้แก้วของเราก็คือก็จะมีการคว่ำแล้วก็หงายของแก้วค่ะ คว่ำแล้วก็หงายแก้ว อืมแล้วก็กลับมาคว่ำใหม่
อันนี้ได้ใช้ข้อมือแล้วแขนด้วยนะ
ใช่ค่ะใช้ได้ทั้งข้อมือแล้วก็แขนเลย
ลูกบอลล่ะคะ ลูกบอลอันนี้เป็นลูกบอลนิ่มๆด้วยนะ น้ำหนักมันได้เยอะมาก
อืม ใช่ต่อไปเป็นลูกบอลค่ะข้อดีของลูกบอลก็คือมันเป็นทรงกลมการใช้กล้ามเนื้อมือก็จะมีความกระชับมากกว่าทรงที่เป็นทรงกระบอกอย่างแก้วค่ะ ข้อดีของการใช้ลูกบอลที่เป็นลูกบอลบีบอย่างเงี้ยค่ะอย่างแรกก็คือเพิ่มแรงกำมือได้ เป็นกิจกรรม เพิ่มแรงกำมืออาจจะกำสิบครั้งประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็อีกกิจกรรมนึงค่ะที่แนะนำทุกท่านก็คืออาจจะใช้แก้วที่เรามีที่บ้านค่ะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างแค่สามแก้วสามทิศทางก่อนละกัน ก็คือจะเอาแก้วค่ะวางในทิศทางที่ต่างกัน เพื่อฝึกการเอื้อมในระยะที่ไกลมากขึ้นค่ะแล้วก็เอาลูกบอลที่เรามีอยู่ไปใส่ไว้ที่แก้ว อืม ใช่ประมาณนี้ค่ะ แน่นอนว่าทิศทางแก้วที่หลากหลายแบบนี้ค่ะก็จะมีข้อความยากอย่างหนึ่งก็คือระวังการล้มจากเก้าอี้สำหรับผู้สูงอายุที่การนั่งทรงตัวยังไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงส่วนนี้ก็เป็นข้อควรระวังเหมือนกันค่ะ อ่า
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งง่ายๆนะคะ แล้วก็เพิ่มการเคลื่อนไหวการทรงตัวได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า ต่อไปเป็นไม้หนีบผ้ากับแผ่นกระดาษ อันนี้ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ กิจกรรมอย่างเช่นที่ใช้ได้ง่ายๆก็คือไม้หนีบผ้าค่ะ ไม้หนีบผ้าค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆที่บ้านอยู่แล้วค่ะ คิดว่าทุกบ้านจะต้องมี แต่ว่าฟิวเจอร์บอร์ดหรือว่ากระดาษแข็งอันนี้แล้วแต่บ้านนะคะ ถ้าไม่มีอาจจะใช้อุปกรณ์อื่นทดแทนได้ อย่างเช่นไม้แขวนเสื้อ อย่างนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ได้ง่ายเข้าไปอีกค่ะ กิจกรรมนี้ค่ะ เราจะเน้นเกี่ยวกับการใช้กลุ่มกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้องอของมือค่ะ โดยจะมีทั้งหมดสามท่าด้วยกัน ท่าแรกนะคะ ก็คือกำมือมาก่อน การท่านี้จะเน้นการใช้กำลังกล้ามเนื้อของนิ้วโป้ง แล้วก็หนีบ กล้ามเนื้อเอามาใส่แผ่นกระดาษนะคะ ลองทำดูไหมคะ อ่า กำมือลงมาก่อน อ่า เอาไม้หนีบวางไว้ แล้วก็ หนีบผ้านะคะ อ่า ใช้ได้เหมือนกัน ท่าที่สองนะคะ เป็นการใช้สามนิ้วค่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลาง ในการหนีบไม้หนีบค่ะ อ่า ข้อดีของท่านี้ค่ะ ก็คือสำหรับคนที่ใช้ตะเกียบ ใช้ช้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเวลาเราเขียนหรือว่าจับการใช้อุปกรณ์พวกนี้จะใช้สามนิ้วเป็นหลักค่ะ ดังนั้นการเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อสามนิ้วก็มีความสำคัญมากเหมือนกันค่ะท่าต่อไปก็คือเป็นท่าที่ใช้นิ้วแต่ละนิ้วในการหยิบจับนะคะ แน่นอนว่านิ้วที่ใช้บ่อยๆ อย่างเช่นนิ้วชี้นิ้วกลางก็จะมีแรงจับที่เยอะ แต่ว่านิ้วนางกับนิ้วก้อยก็มีแรงจับที่น้อย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้หยิบจับนั่นเอง ส่วนมากจะเป็นนิ้วที่เอาไว้เพื่อประคองของค่ะ วิธีการออกกำลังกายของเราก็คือ
เราจะทำยังไง
เดี๋ยวเราจะใช้ไม้หนีบหนีบทีละนิ้วค่ะ แล้วก็หนีบใส่แผ่น ต่อไปเป็นนิ้วกลางค่ะ
ก็คือค่อยๆสลับไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ สลับไปเรื่อยๆ ทีละนิ้วไปเรื่อยๆ ต่อไปก็คือเป็นนิ้วนาง นิ้วนางหนีบ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือนิ้วก้อยค่ะ
อันนี้น่าจะยากที่สุด
ใช่ ส่วนนี้เนี่ยจะยากที่สุด บางทีบางคนก็อาจจะใช้สองนิ้วทั้งนางทั้งก้อยรวมกันก็ได้ ถ้าเกิดนิ้วก้อยอย่างเดียวไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เราจะใช้เป็นสองนิ้วแทน ก็หนีบลง อ่า ต่อไปเป็นกิจกรรม
อีกกิจกรรมหนึ่งมีขวดน้ำแล้วก็มีหนังยางด้วย
เมื่อกี้เราฝึกการใช้กล้ามเนื้องอของนิ้วกันแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้หนังยางเนี่ยค่ะ มาฝึกเป็นกล้ามเนื้อเหยียดของนิ้วมือของเรากัน โดยกิจกรรมก็คือเดี๋ยวเราเอาหนังยางสอดเข้าไปในนิ้ว แล้วก็กางออก ให้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาใส่ขวด ที่แนะนำเป็นขวดน้ำ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันมีน้ำหนัก การจะทำให้ หนังยางไม่ปลิวไปไหนค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้แก้วที่มันน้ำหนักเบาอะไรเงี้ยค่ะ มีความเสี่ยงที่หนังยางอาจจะกระเด็นได้นั่นเอง
อันนี้เหมือนมีแรงต้านแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เออกล้ามเนื้อเราทำงานมากขึ้นนะคะอาจจะยากขึ้นนิดนึง
ใช่ค่ะ พอมีแรงต้านก็จะได้เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อที่บริเวณของกล้ามเนื้อกลุ่มเหยียดของเราด้วยค่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ
เรียกว่า หก กิจกรรมนี้เราจะได้ออกกำลังของกล้ามเนื้อของมือข้อต่อข้อมือรวมถึงแขนด้วยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ฝึกทั้งหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมลองนำกลับไปฝึกกันดูนะคะเพิ่มการเคลื่อนไหวความแข็งแรงเพิ่มแรงหยิบจับแล้วก็การเคลื่อนไหวการใช้งานของมือให้ดีขึ้นได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้สวัสดีค่ะ